สวัสดีค่ะพบกับอายและรายการ The Buffet ชิมร้อยร้าน รายการที่จะพาคุณผู้ชมตระเวนชิมอาหารนับร้อย ร้านไหนอร่อยเราไม่ปล่อยให้ ลอยนวลตอนนี้ค่ะอายอยู่ที่หน้าร้านครัวชนบทแล้วค่ะคุณผู้ชม ร้านนี้ค่ะเขาขายอาหารไทยสไตล์ลูกทุ่งค่ะ หลายอย่างนะคะ หากินไม่ได้ง่าย ๆ ค่ะ ต้องออกต่างจังหวัดหรือหาตามท้องไร่ท้องนาค่ะ แต่วันนี้ค่ะไม่ต้องไปไหนไกลค่ะคุณผู้ชม ร้านนี้เขาจัดหนักจัดเต็มมาให้อายแล้วค่ะ อยากรู้ว่าอาหารจะหน้าตาเป็นยังไงตามอายมาเลยค่ะ
ช่วงชิมชวนแชร์
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงชิมชวนแชร์ค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นี่อาหารเต็มโต๊ะเลยค่ะ อาหารไทยสไตล์ลูกทุ่งรอคอยเราอยู่แล้วคุณผู้ชม แค่เห็นก็น้ำลายสอแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะลงมือกินตอนนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมตามธรรมเนียมของเราค่ะคุณผู้ชม จะต้องมีเพื่อนร่วมโต๊ะค่ะ ซึ่งตอนนี้เขานั่งอยู่ข้างๆไอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือพี่โอค่ะพี่โอเป็นเจ้าของร้านครัวชนบทค่ะถามพี่โอก่อนเลยว่าพี่โอคิดยังไงถึงอยากจะมาเปิดร้านอาหารสไตล์ลูกทุ่งในกรุงเทพคะ
ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วก็เป็นพื้นเพเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็จะชอบทานอาหารรสจัดค่ะมาอยู่กรุงเทพก็ชอบไปเสาะหาอาหารที่รสจัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ อ๋อ อือฮึแล้วช่วงตอนเปิดแรกๆนี่คือผลตอบรับจากคนกรุงเทพเขามาทานเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ช่วงเปิดแรกๆก็ต้องดูกระแสของลูกค้าถ้าว่าเราก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่าเมื่อ 10 ปีก่อนเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าจะชอบอาหารเป็นแนวไหนนะคะเราก็เปิดมีทดลองทั้งเป็นแบบว่าไก่ย่างปลาเผาดูว่า
ค่ะ ใช่
work ไหมแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆค่ะ
อุ๊ยอยากกินแล้วอ่ะคุณผู้ชม งั้นเรามาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คุณผู้ชมเมนูแรกค่ะ เห็นตัวใหญ่ขนาดนี้เลย เมนูนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ค่ะเป็นปลาช่อนนึ่งจิ้มแจ่วค่ะ
ปลาช่อนนึ่งจิ้มแจ่ว
ใช่ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่คืออันนี้มันเป็นเซตเดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเซตเดียวกันค่ะปกติเราจะเสิร์ฟกับผักประมาณ16ชนิดนะคะค่ะค่ะประมาณคือก็จะเลือกแล้วแต่บางฤดูอาจจะไม่มีดอกขจรแต่ส่วนมากเราก็จะพยายามให้ได้ทั้ง16 ชนิดค่ะใช่ใช่ค่ะ
16 ชนิดเลยเหรอคะ ก็เยอะเยอะทั้ง 16ชนิดงั้นไอชิมเลยแล้วกัน
ใช่ ค่ะ
นี่ ปึ๊บ โหยคุณผู้ชมปลานิ่มมากค่ะ อืม
เป็นไงคะ
<laughs>
แซ่บไหมคะ
แซ่บเวอร์
<laughs>
ต้องกินแล้วล่ะไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะมันต้องทานคู่กับผักค่ะ แก้เผ็ด
นี่ ใช่เลยค่ะ คุณผู้ชมตอนกินปลาครั้งแรกใช่ไหมปลาเนื้อนุ่มมากแล้วก็หวานมากปลาคือแบบสดมาก
ค่ะ
กินคู่กันกับน้ำจิ้มแจ่วคุณผู้ชมขอบอกเลยว่ามันแซ่บมากจริงๆสำหรับใครที่ชอบอาหารรสจัดรสเผ็ดจัดจ้านนี่เมนูนี้ใช่แน่นอนแล้วพอกินคือตอนแรกมันได้ความรู้สึกเผ็ดร้อนใช่ไหมแต่พอกินผักคู่กันเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่ามันตัดรสเผ็ดลงใช่มันก็แบบมันก็จางลง
ใช่เลยใช่ไหม ค่ะ มันจะ ลดความเผ็ดลงไป ทำให้ กลมกล่อมขึ้น
ใช่ความกลมกล่อมอย่างนี้ยังอยู่แน่นอนรับรองว่าจานนี้ถ้าสั่งแล้วฟินมากจานที่สองค่ะคุณผู้ชมนี่เลยเห็นหน้าตาน่าทานมากๆจานนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
อันนี้เป็นกวางผัดยี่หร่านะคะ
กวางผัดยี่หร่า
ค่ะกวางผัดยี่หร่าค่ะจริงๆแล้วอันนี้มันจะมีสมุนไพรที่เป็นเม็ดยี่หร่านะคะเราจะผัดเราจะ
อ๋อ
มาตำกับใบยี่หร่าค่ะคลุกเคล้าก่อนผัดนะคะเวลาทานก็จะได้รสใกล้กลิ่นของยี่หร่าขึ้นจมูกค่ะ
โอเคงั้นเราเริ่มชิมกันเลยดีกว่า
ลองทานเลยนะคะเดี๋ยวนี้ เป็นไงคะได้กลิ่นเม็ดยี่หร่าไหมคะใช่ไหมคะค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ได้กลิ่นแบบสมุนไพรแบบว่าเม็ดยี่หร่าจริงๆไอไม่เคยกินด้วยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอกินแล้วแบบมันหอมหอมสมุนไพรด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเนื้อกวางมันไม่คาวด้วยคุณผู้ชมปกติที่เรากินพวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นคาวแต่อันนี้คือไม่เหม็นแล้วก็ไม่คาวด้วยเมนูนี้คืออยากให้คุณผู้ชมมาสั่งแล้วก็มาลองทานมากๆค่ะ เมนูต่อไปค่ะคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะปลาเป็นตัวตัวเลยนี่เมนูปลานานาชนิดมากวันนี้อันนี้ชื่อว่าเมนูอะไรคะ
ค่ะเป็นลาบปลาตะเพียนค่ะ
เมนูนี้มันมีความแซ่บแน่นอนเลยใช่ไหมเพราะว่าเห็นอีกแล้วพริกเนี่ยลาบเนี่ยต้องแซ่บแน่นอนทุกเมนูที่นี่แซ่บหมดค่ะงั้นเรามาชิมกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพี่ตัก
โอเคได้ค่ะ
เดี๋ยวติด
เดี๋ยวติดไข่ไอ้สีแดงๆนี่ไม่ใช่ไข่ใช่ไหมคะโอเค
ไม่
อืม อืม มันคือรสชาติลาบแท้ๆเลย แล้วเป็นลาบที่ไม่ใช่ลาบอ่อนๆมันเป็นลาบที่แซ่บเวอร์แล้วอีกอย่างคือ
ค่ะ
ไข่ปลากรอบมาก แล้วก็กินเข้าไปแล้วแบบเต็มคำอ่ะเป็นไข่ปลาที่กินแล้วเต็มคำแบบกรอบแล้วก็แบบหอมด้วย เมนูนี้ถ้ามาที่นี่ต้องสั่งค่ะ มาถึงเมนูสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมบอกก่อนเลยเมนูนี้ไอไม่ได้กินนานมากแล้วค่ะแล้วนี่มาเห็นเมนูนี้คือมันคือไข่มดแดง
ใช่ค่ะ
มีชื่อว่าอะไรคะ
อันนี้เป็นไข่มดแดงแกงผักหวานนะคะ
ไข่มดแดงแกงผักหวาน
ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นเมนูซึ่งจะต้องทานเป็นช่วงเหมือนเป็นอาหารตามฤดูกาลนะคะค่ะ
แสดงว่าก็คือไม่ได้มีตลอด
ใช่แล้วก็จะมีคู่กับเป็นผักหวานนะคะค่ะอันนี้เป็นเราใช้เป็นผักหวานป่านะคะ
อ๋อ โอเคงั้นเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ไข่มดแดงมันมันแล้วก็หวานหวานคุณผู้ชม
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็กินด้วยกันกับผักหวานก็คือผักหวานก็หวานสมชื่อนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสั่งเมนูนี้นะคะ ก็ต้องเลือกช่วงเวลาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีทุกฤดูกาลนะ ต้องมาในช่วง summer ก่อนฝนตกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นอย่าลืมมานะคะ เมนูนี้ช่วง summer ค่ะ สำหรับช่วงชิมชวนแชร์นะคะ คุณผู้ชมบรรยากาศดีๆ แบบนี้อาหารอร่อยแบบนี้ไม่แชร์อวดเพื่อนไม่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ อาวุธคู่ใจของอายนี่ ขออนุญาตพี่โอถ่ายรูปกับอาหารแล้วก็กับอายนะคะ
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
โอเค